เอาพี่น้อง เอา หอมสามบ้านเจ็ดบ้านแล้วพี่น้องเออ ผัดเครื่องแกงปลานิลตัวเติบๆ พี่น้องเออ หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง มาแลวันนี้บ่าวสิทธิ์ทำเมนูไรหลาวพี่น้อง มาแลครับผม วัตถุดิบของบ่าวสิทธิ์ก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง ปลานิลพี่น้อง แต่เอาปลานิลตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ทอดผัดเครื่องแกงพี่น้อง ผัดเครื่องแกง ผัดเครื่องแกง เนี่ยเครื่องอะไรเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง เรามาใส่น้ำมันกันก่อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์เร่งแก๊สสักนิด โอ้ย หอมโชยสามบ้านเจ็ดบ้านแล้วพี่น้องเออ โอ้ย หนังหาแล้วพี่น้องเออ วันละเมนู วันละเมนูพี่น้อง กับข้าวบ้านๆ จัดไป ไม่ตีเท่าไหนคนๆ นี้พี่น้องเออ เดี๋ยวใส่มันให้แกนได้พี่น้อง เพราะว่าทอดปลาทั้งตัว บ่าวสิทธิ์จะต้องทอดแล้วพี่น้อง มันใหญ่เกิน ตัวมันใหญ่พี่น้อง ใส่น้ำมันก่อน โอ้ย หนังหากันแล้วพี่น้องเออ ได้ เดี๋ยวให้มันร้อนสักเดียวพี่น้อง รอให้มันร้อนแล้วเรามาใส่ปลาเดี๋ยว มาพี่น้อง น้ำมันเดือดแล้ว นี่ปลาก็บ่าวสิทธิ์คลุกเกลือไปพี่น้อง แม่ติด ไป ตีตอนพี่น้อง ตีตอน ตอนเลยพี่น้อง ไป <coughs> ทอดให้หอมให้หอมพี่น้อง ให้กรอบแล้วมาผัดเครื่องแกงกันพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราค่อยมาแลลาแปลปลากันเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา มาพลิกกันเลย ปลาได้ที่แล้ว เดี๋ยวมาพลิกกันเลย ข้างหนึ่งได้ที่แล้วพี่น้องเออ มันติดตะมั่งพี่น้องเออ มันจะติดตะน้อยๆ พี่น้องเออ ช่วยทำปลือ เดี๋ยวเราไปรอลาปลาสุกเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง มาแลปลาสุกแล้วพี่น้อง เราจะตักปลา พักปลาไว้ก่อนพี่น้อง สุกรามร้อยแล้วพี่น้องเออ เราจะพักปลาไว้ก่อนแล้วน้ำมันออก แต่ว่าเราไล่เครื่องพี่น้อง มันติดพี่น้องเออ แต่ว่าติดสักนิด อันนู้นทำปลือตาติดพี่น้อง โอ้ ตาบ่าวสิทธิ์ล้างเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้อง ไอ้น้ำมันจูดพี่น้องเออ จับไป จับหน้าแกงปังพี่น้อง เนี่ยเป็นเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันออกก่อน เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเราไปแลลานู่นเลยลา มาพี่น้องมา ไล่เครื่องกันเลยพี่น้อง ไล่เครื่อง ไล่เครื่องเลยพี่น้อง หอมสามบ้านเจ็ดบ้านหลาวพี่น้อง เราไปตำกินเลยพี่น้องนะ บ่าวสิทธิ์ไล่เครื่องก่อน ได้แดงอกหลาวพี่น้อง จัดหอมหลาวพี่น้อง แต่เอาไปเสิร์ฟโต๊ะ 8 นะ โต๊ะ 8 ตั้งไว้ ของลูกค้ามาแต่นู่น มาแต่ปัตตานี จัดสุดจริงเอาไว้เนี่ย ผัดเครื่องแกงเนี่ยก็เราใส่เครื่องปรุงให้ครบเสร็จสรรพไปเลยพี่น้องเออ เดี๋ยวมาใส่เครื่องปรุงกันเลย หยอดน้ำสักนิด ได้พี่น้อง เดี๋ยวมาใส่เครื่องปรุงให้เสร็จสรรพเลยพี่น้อง รสดี เรามาใส่มา เดี๋ยว รสดี แป้งหวาน ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง ไม่ใส่เลยก็ไม่แซ่บเลยพี่น้องเออ ไม่ใส่เลยไม่แซ่บเลย ไม่หนังงะพี่น้อง หยาด ข้นๆ นี่แหละพี่น้อง น้ำตาลพี่น้อง เตียนใส่ดีปลีไปพี่น้อง ใส่ดีปลีไป เดี๋ยวจะใส่ใบกรูดพี่น้องเออ เนี่ยวิธีผัดเครื่องแกงพี่น้อง ใบกรูด ฉีกก็ได้ ซอยก็ได้ วันนี้มาซอยพี่น้อง ซอยก็ได้ ฉีกก็ได้ เดี๋ยวเปิดแก๊สสักนิด เปิดแก๊สก่อนพี่น้องเออ เดี๋ยวลองแลก่อน แลบๆ ก่อนดิ แลบๆ ก่อนดิว่าถึงไรมั่ง ลอง น้ำตาลนิด น้ำตาลนิด น้ำตาล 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 หอม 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 น้ำตาลนะ ไม่ใช่แป้งหวานนะ โอเค จัดไปพี่น้อง หนังงะเลยพี่น้องเออ ลองไปทำกินเลยนะพี่น้องนะ เนี่ยวิธีทำมาบ่าวสิทธิ์ทำให้พี่น้องแลแล้ว ง่ายจุดแล้ว ก็มาใส่ปลาเลยเตียนพี่น้อง ให้เข้าเครื่องพี่น้อง ผัดให้เข้าเครื่องเลยเตียน เนี่ยมันเลยพี่น้องเออ ผัดให้เข้าเครื่องเลยพี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง บ่าวสิทธิ์ทำหนึ่งลังนี่พี่น้อง เอาเดี๋ยวก็ไปเลยล่ะ ชิมกันเลยพี่น้อง แต่เดี๋ยว มาพี่น้องมา ชิมกันเลยพี่น้อง สุกแล้วชิมกันเลยเตียน ตัดสักตอนเลยพี่น้องเออ ได้แดงอกพี่น้องเออ หรอยพี่น้องเออ สีสันน่ากินจังพี่น้อง มาพี่น้อง กินกับบ่าวสิทธิ์มาเถอะพี่น้อง หรอยนัดหลาวพี่น้อง ร้อนดิ ข้นๆ เนาะ ผัดเครื่องแกงปลาพง ว้า ปลาพง ปลานิลพี่น้อง โอ้ ได้ปลาพงละ พี่น้องลองไปทำกินเลยนะพี่น้องนะ สุดเลยพี่น้อง สุดเลย เอาละพี่น้องนะ ขอให้พี่น้องรับชมอย่างมีความสุข ให้กินข้าวได้นอนหลับพี่น้อง เพื่อความบันเทิงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางแม่ขอพี่น้อง คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ คอยติดตามคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไหรมาฝากพี่ฝากน้องแล้วพี่น้อง รอรับชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง